ผลไม้สาม
ครับผลไม้3แล้วก็กากน้ำตาล1กิโลจุลินทรีย์อีก1กิโล แล้วก็น้ำอีก10ที่จริง ในธรรมชาติมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วถ้าเราไม่มีจริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยหนึ่ง
มันจะย่อย
ทีนี้การทำจุลินทรีย์ก็มันจะมีขั้นตอนอีกแต่ถ้าเราทำไม่ได้ให้ไปซื้อหรือไปเอาพด1พด2ที่กรมพัฒนาที่ดินเขาก็ส่งเสริมให้เราทำอยู่แล้ว
ลงทุนไปกี่ตังค์คะ
ครับ ถังนี้ จุลินทรีย์ก็ทำเองนะครับ ซื้อแต่กากน้ำตาลมากิโลละ7 บาท 7 บาท
พวกนี้คือส้มในสวนที่มันหล่นอยู่ตามพื้นแล้วเราไม่ได้ขาย
ส้มจี๊ดครับส้มจี๊ดแล้วก็ กระทกรกพวกเปรี้ยวๆอะครับ
ครับ
เนี่ยเราก็เอามาหมักนะครับหมักแล้วก็ถ้าใช้ในสูตรเข้มข้นหน่อยหนึ่งเราก็ฆ่าหญ้าได้ด้วยฝักคูณนี่เป็นตัวไล่แมลงได้อย่างดีแล้วก็เป็นตัวนกหนอนได้ด้วยนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้เราสามารถที่จะมาทำได้หมดเลย
อืม อืม
และปุ๋ยก็เหมือนกันในเมื่อปุ๋ยแพงอย่างนี้เราเปลี่ยนจาก ปุ๋ยที่เราซื้อตลาดวิทยาศาสตร์มาเป็น ปุ๋ยที่เราทำเอง บ่อเนี่ยเป็นบ่อเงินบ่อทองเพราะว่า
อืม
ปีหนึ่งที่เราจะต้องจ่ายนะครับไม่ต่ำจาก 200,000 300,000 ทุกปีเฉพาะค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ยเวลาหมูขี้มาก็คือมาเก็บ
ครับ
ไว้ในนี้ต้องผสมอะไรอีกไหมครับต้อง
ก็ต้องใช้จุลินทรีย์มาใส่นะครับครับเพราะว่าจุลินทรีย์จะช่วยย่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยเห็นไหมครับไม่เหม็น
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ไม่เหม็นเลย
ครับคือตลอดทั้งปีนี่ลุงนิลอาศัยเฉพาะ
เฉพาะนี่แหละครับ
ปุ๋ย จากขี้หมูอย่างเดียวก็สามารถที่จะ
ครับ
ทำเอาไปรดต้นไม้ทั้ง17ไร่
ครับ
ในนี้ได้เลยนะครับ
ได้เลย คอกนี้เราเลี้ยงหมู 5ตัว
คอกนะครับ
ติดร้อยไปแล้วตอนนี้นะก็จับไปแล้วได้ปุ๋ย4 ตัน
ครับ
ปุ๋ยที่เราได้จากการหมกเหมือนจุลินทรีย์
โอ้ได้ปุ๋ย ในนี้ 4 ตันเลยเหรอครับ
4 ตันนะครับเพราะว่าที่ลึกลงไปข้างล่างกับข้างบนนี้เท่ากัน
ครับ
หนึ่งข้อแค่นี้เราสามารถที่จะคุยออกไปใส่ต้นไม้ได้ตั้งเยอะแยะเลย
อืม
4 ตันตรงนี้ต้นทุนไม่กี่บาท
ครับ
แต่ถ้าเรามาเลี้ยงหมูเราได้กำไรหมูเนี่ยคุ้มค่าแล้ว
ขายกี่ตัวได้เท่าไหร่ครับ
ครับก็ วันนี้ทั้งหมด34ตัวนะครับ
34ตัว
34ตัวก็ตัวละ 1,800 61,200 นะน้องติ๊ก
อืม
บางเดือนเราก็ออกมากกว่านี้นะครับบางเดือนเราอาจจะออกเป็นร้อย
อืม
บางเดือนเราอาจจะออกแค่ 30-40 ตัวนะครับก็มี ถั่วเฉลี่ยแล้วก็อันนี้ลูกหมูนี่คือเป็นรายเดือน
อืม นี่ก็เหมือนกับเราได้สองทางเลยคือเราหมูก็ได้เราได้เอาขี้หมูมาทำปุ๋ยอีกนะครับ
ได้สองทาง ครับ
นี่ผมเห็นเข้ามามีเป็ดด้วยนี่เข้ามาเก็บไข่เป็ด
ครับ ผมเลี้ยงหมูคอนโดนะครับพอเราทำสองชั้นอย่างเงี้ยเป็นคอนโดเลยชั้นล่างเวลาเราเอาอาหารมาให้แม่หมูกินลูกหมูกินอาหารนั้นมันหล่นลงข้างล่างเป็ดก็เก็บหมดเลย
เลี้ยงเป็ด ฮะ อ๋อก็เลยเอาเป็ดมาเลี้ยงในคอกหมูอีก
ครับเอาเป็ดมาเลี้ยงไว้ชั้นล่าง
นี่เฉพาะพื้นที่ในคอกหมูนี่ก็ยังหมุนเวียนทุกสิ่งทุกอย่างคือยังเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะครับ
ครับ ทำให้ประโยชน์
พอใช้ไปเสร็จแล้วเราเห็นคุณภาพของดินนี่มันต่างกัน
ต่างกันเยอะเลยครับเมื่อก่อนในสวนผมนะครับตอนที่ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะดินแข็ง ดินมันจะชุ่มและอุดมสมบูรณ์นะครับให้สังเกตหญ้าอะไรมันจะเขียวเกตตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันชุ่มไปหมดเลยเนี่ยขนาดนี้เมษานะครับนี่มีนาเมษานี่เป็นช่วงแล้งๆเห็นไหมครับ
ครับ อืม ฮะฮะ ครับ อืม
ดินมันจะร่วนเห็นไหมครับเนี่ย
โอ้มันร่วนมันฮะฮะ
นะครับ ให้สังเกตนะครับใบไม้พวกนี้มันจะผุ
ครับ
มันจะย่อยโดยธรรมชาติแล้วก็มันก็จะมีพวกจุลินทรีย์ที่เราฉีดพ่นอะไรตามกิ่งตามต้นก็ลงมาด้วยแล้วก็ผสมในขี้หมูที่เรามาราดเราก็ผสมจุลินทรีย์ไว้ใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
พอเรามาราดเนี่ยมันจะช่วยย่อยพวกใบไม้พวกนี้ให้เป็นปุ๋ยของต้นไม้ได้อย่างดีเลยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา
อืม ครับ อืม
ครับ
ก็คือว่ามัน
ผมว่าถ้าเมืองไทยเขาทำแบบนี้กันทุกเจ้านะครับบ้านเราจะอุดมสมบูรณ์มาก
ณวันนี้ความจริงข้อหนึ่งที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือผืนดินอันอุดมสมบูรณ์เป็นดั่งแม่พระธรณีผู้ให้ชีวิตแก่คนไทยทั้งประเทศกำลังเสื่อมทรุดลงไปเรื่อยๆจากการตักตวงผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา ปุ๋ยสารเคมียาฆ่าแมลงที่นำมาใช้ก็ไม่ต่างอะไรกับยาพิษที่ค่อยๆฆ่าผืนดินแห่งชีวิตผืนนี้แบบผ่อนส่งในขณะที่เกษตรกรส่วนใหญ่ต่างก็รู้ว่ายิ่งใช้ดินก็ยิ่งจะเสื่อมทรุดแต่ก็ยังคงเดินย่ำรอยทางเดิมที่จะนำไปสู่หุบเหวของความหายนะ แต่เกษตรกรบางส่วนลุงนิลเขาบอกว่าทำแบบนี้มันช้าทำแบบนี้มันจะได้ผลหรือเพราะว่าสิ่งที่เขากำลังเชื่ออยู่ก็คือเชื่อเรื่องเคมีเชื่อเรื่องปุ๋ยที่เขาซื้อมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยโอเคปุ๋ยสัตว์พอใส่ปุ๊บอีก5 วัน 7 วันเราไปดูมันงามจริงมันดำมืดขึ้นมาแต่หลังจากนั้นประมาณ
มันงาม
2-3 เดือนมันเริ่มเหลืองเพราะมันหมดแล้ว
อืม
และดินที่ยังเหลือดินในนั้นน่ะดินเสียอีก
ครับ
แต่ที่นี่ตอนแรกมันอาจจะช้า7 วันอาจจะไม่เขียวเท่าไหร่แต่พอเป็นเดือนมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นยิ่งระยะยาวมันเริ่มทวีคูณ
อืม
ทำให้ผมประทับใจตรงนี้คือมันจะช้าแต่มันจะได้ผลระยะยาวมันจะงามแบบยั่งยืน จากเราทำเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็เราใช้สารเคมีมาตลอดแต่เราเป็นหนี้ครับ
อืม
เราเป็นหนี้เกือบตาย แต่พอเราเริ่มพัฒนามาแล้วเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าเราใช้พวกนี้ทดลองดูแล้วมาใช้เราก็เริ่มปลดหนี้ปลดสินเราเริ่มอุดรูรั่วได้ไปเรื่อยๆ
อืม
มาณวันนี้อุดได้หมดเกือบทุกรูแล้ว
ครับ
มันก็เหลืออยู่ที่เรา
มันไม่ใช่แค่การเริ่มธรรมดาแต่ว่ามันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะครับ
ครับ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนสมองก่อนเปลี่ยนความคิดเดิมๆของเราก่อนเปลี่ยนอย่างไรได้อะเรามาวิเคราะห์ดูซิถ้าเราทำแบบเดิมๆของเราที่เราใช้สารเคมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสุขภาพเราดีไหม
อืม อืม
นะครับของที่เราผลิตออกมาเนี่ยเรากินแล้วมันดีไหม
ครับ
สารเคมีที่ฉีดพ่นมันฟุ้งมันกระจายมาในลูกในเต้าในครอบครัวเราเนี่ย
ครับ
มันอยู่กับหมอทั้งนั้นและเงินที่ได้มาก็หมดไปแต่อันนี้เราไม่มีอะไรมาเดือดร้อนไม่ทำให้เราเจ็บปวดไม่ทำให้เราต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม ครับ
ลุงนิลถึงอยากจะบอกกล่าวกับทุกคนบอกว่าเรามีทางรอดแล้วนะ
อืม
วิกฤตแบบนี้ถ้าเราไม่หาทางนะเราจะต้องตาย
ทางเดิมที่อยู่อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วมันเป็นทางตันทำไมจะไม่ลองเปลี่ยนดูใช่ไหมครับ
ใช่ ทั้งที่รู้ว่าคุณมีกับตายกับตายแล้วคุณจะถูไถไปทำไมนักหนา
อืม
มีช่องทางทำไมคุณไม่เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดและชีวิตคุณจะเปลี่ยน
ครับ
เราจะต้องอดตายหรือไม่งั้นก็เป็นหนี้ชั่วโคตรเป็นหนี้ต้องขายแผ่นดินปลด
นี่พอถึงช่วงทำกับข้าวมื้อเย็นนี้ลุงนิลก็ เข้าสวนเลย
ก็เดินเข้ามาเก็บตามในสวนอยากกินอะไรก็เก็บในนั้นเรามีเกือบทุกอย่างอยู่ที่ในสวนอย่างนี้นะครับ
ครับ
พริกขี้หนูเราก็ไม่ต้องซื้อที่แน่นอนที่สุดก็คือไม่มีสารเคมีด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะแกงส้มผักกระเฉด
ครับ
ปลา
โอ้โหแค่ฟังก็น้ำลายย้อย เนี่ยลุงนับชนิดให้ดูให้หน่อยครับว่ามีสักกี่ชนิดนะ
1ดอกไม้จีน2ลูกชิ่ง
ดอกไม้จีน ครับ
3พริกขี้หนู4ส้ม
ส้มนะ
ครับ 5ฟักเขียว
ผักครับ
ครับ6แตงกวา7ยอดฟักทอง8ลูกฟักทอง9สตอ
ต่อ
10มะระขี้นก11ยอดเหลียง12
ผักกระเฉด
ผักกระเฉด เมื่อกี้ 13
13 ต้นหอมโอ้โหนี่เก็บจากในสวนหมดเลยนะครับ
ไข่ไม่เกี่ยวนะไข่ไม่ใช่ผักยังไม่ได้นับ
ครับ ไข่ไม่โตจากดิน
ครับ
นี่ดูนะครับว่าคุณภาพชีวิตเป็นยังไงก็คือถึงจะประหยัดค่าผัก อาจจะดูเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแต่ละวันนี่เล็กๆน้อยๆเอามาสะสมรวมกันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนแต่ละปีลองคำนวณนะครับว่าจะประหยัดแค่ไหน อร่อยครับ ได้เลย เข้มข้น นี่แกงส้มนะครับ นี่ดูนะครับว่าอาหารทุกอย่างนี่ก็คือพืชผักที่มาจากสวนของลุงนิลเท่านั้นเองนะครับ